สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นกระเป๋าคาดหน้าอกผู้ชายนะคะกระเป๋าคาดหน้าอกผู้ชายค่ะตัวใหม่นะคะงานสวยมากค่ะรุ่นนี้ เป็นสีดำนะคะเป็นผ้าสีดำอันนี้คือตัวซิปนะคะตัวซิป 1 2 3 ซิปนะคะมี3ซิปแล้วก็มีด้านในอีก1ซิปนะคะ สายสามารถปรับได้ยาวมากนะคะอันนี้คืองานสายนะคะ งานสายนะคะ สายปรับได้ยาวมากค่ะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวนะคะจากตัวนี้มาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่12นะคะความยาวจะอยู่ที่12ความสูงจะอยู่ตัวนี้มาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่7นะคะจะอยู่ที่7ส่วนด้านข้างเป็นความกว้างนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 3.5 นะคะความกว้างจะอยู่ที่ 3.5 สายปรับได้ยาวมากนะคะรุ่นนี้สายปรับได้ยาวมากงานสวยมากค่ะ มี3ช่องซิปนะคะ ด้านในจะมีซิปให้อีก1ช่องนะคะอันนี้คือด้านใน ด้านในมีซิปอีก1ช่องนะคะ รุ่นนี้ขายอยู่ใบละ250 บาทนะคะ250 บาทนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะจะปัก ID Line ไว้ด้านล่างนะคะหรือคุณลูกค้าจะมาอุดหนุนหน้าร้านนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะห้างแกรนด์พลาซ่าชั้น2นะคะร้านภาพรรณกระเป๋าค่ะ งานสวยมากนะคะ อันนี้คือช่องด้านหน้าอีก1ช่อง 1 2 แล้วก็ตัวนี้เป็นอีก1ช่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจสินค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะงานซิปก็สวยมากนะคะ สายปรับได้ยาวมากค่ะ มีเฉพาะสีดำนะคะรุ่นนี้มีเฉพาะสีดำ ความยาวนะคะจะอยู่ที่12นะคะจากตัวนี้มาที่12นะคะความสูงจากตัวนี้มาตัวนี้จะอยู่ที่7ด้านข้างความกว้างจะอยู่ที่ 3.5 นะคะ งานสวยมาก